มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องชมการแสดงกันต่อครับ
โอรสภูมิน นามพินทุมา สายเลือดกระสับ สอดส่อง สมลักษณะ ตามพระสนองไปตามคันลองเหลือง พระศึกษา สิบห้าปีเศษเรียนครบจบเขต เด็ดขาด โจทย์ขานทวนนิเวศเขตอาวาสท่านเชิงฉลาด ปราดเปรื่อง ความรู้ทั้งหลาย ดุจสายรุ้งเจริญจะรุ่ง รุ่งเรือง
ถึงคราวจะสิ้น ชีวิต
ออกมาจะตายแล้วเหรอ
เมื่อไกล อาทิตย์หัสดง มีพระภิกษุ หนึ่งองค์
โอ้โหร้องก่อนนิทานด้วย
เดินออกจากดง แมงรัก
นะ
พระธุดงค์ ท่านทรงกรด ตะวันหรือก็หมดแสงส่อง ท่านถอดสบง ลงไปกอง กระโดดลงโครงแอบสาง
อ๋อ
สักครู่หนึ่งตาจึงเอ่ย นี่แน่ยายเอ่ยตอนค่ำ
ตอนแจ้ง
ต้องเชื่อแม่ไก่ ต้มยำ ฝ่ายยายหรือก็ทำเยื้องยักษ์
ไปฟังอัลบั้มไหนเนี่ย
ฝ่ายแม่ไก่ ได้ยิน น้ำตาเริ่มรินหลั่งไหล แล้วมองเห็นตา เตะยาย
นั่น
และกำลังชุยชายนอนชัก
อัลบั้มไหนวะ
เมื่อยายและแกตั้งตัวได้ แล้วก็รีบวิ่งไป ในครัว คว้า สักกระเบือฟาดหัว ตามไม่ทันตั้งตัวเสียรัก ด้วยอานิสงส์ ใจประเสริฐตาก็ยายก็ไปเกิดบนโลงพัก
ดาวตลกคุณนายแบบแอบดังนะฮะ
ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่มานั่งให้เกียรติศิลปินกันเสียก่อน
ครับขอบคุณครับ
นะครับซุ้มเสียงอาจจะแหบแห้งต้องกราบขอประทานอภัยกันซะก่อนนะแม่จ๋ายายจ๋าเพราะช่วงนี้ทำการแสดงกันทุกคืนเลยสองเดือนมาแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวนะที่เอาข้าวโพดทั่วมาให้ ก็อย่าได้เจ็บได้จนนะพี่นะให้พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราชปกป้องรักษา ให้ใจเย็นอย่างน้ำเชียว ถามจริงๆเหอะไปตัดผมจากร้านไหนมา
ไปแซวพี่เขา
คนเยอะไหมอีตอนไปตัดเนี่ย
เออไปแซวพี่เขานะเออเขาอุตส่าห์เอาข้าวโพดมาให้นะ
ซุ้มเสียงอาจจะแหบแห้งต้องกราบขอประทานเขาไว้ก่อนแม่สองเดือนแล้ว
ครับผม
นะครับที่ทำการแสดงก็ไม่หยุดเลยประเดี๋ยวกลางวันประเดี๋ยวกลางคืน
จ้ะ
ฉีดยาก็พอทุเลาเบาบางหายกันไป
ครับ
มาสุดหนักก็วันนี้นะแม่เอ้ย
ทำไมแล้ว
หวยแดกยกคณะเชียว ถูกหวยเป็นเรื่องแปลกหวยแดกเป็นเรื่องธรรมชาติและโฆษณาสักนิดนะครับห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับกรรมการเขาบอกมา
ครับ
ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยังไงยังไงก็ไปที่ห้องน้ำ
จ้ะ ครับ
พูดถึงห้องน้ำก็เกือบเอาชีวิตมาทิ้งถ้าวัดนี้ซะแล้วเรา
ทำไมละบ้านแค่นี้จะเอาชีวิตชีวิตมาทิ้งที่นี่ได้ยังไง
ก็มาครั้งแรกไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนแล้วมันอยู่ข้างหลังจอดรถตรงร้านก๋วยเตี๋ยวมองหาห้องน้ำก่อนเลย
เป็นไง
มองไม่เห็นหรอกว่าห้องน้ำอยู่ไหนเห็นแต่สาวๆมันก็เริ่มกำลังเริ่มโต
เออเด็กๆนะ
เราก็ถามสาวๆแบบอายๆบอกหนูห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ย มันนึกว่าฉันทายปัญหาซะมั้งมันบอกยอม
หลังจากนั้น
ตรงเป็นหัวเต่าเลย ถวายบังคมพระยาข้าฝ่าบาท
ฉันก็มีแต่แกนี่แหละที่คอยเป็นเพื่อน ให้ฉันมีความสุขสนุกสนานไปวันๆด้วยหน้าที่ภารกิจที่เสด็จพ่อสุรมินตามอบให้ข้าพเจ้านั้นพินทุมาศคอยดูแลประการสำคัญน้องชาย กับน้องสาวก็ไปเริ่มเรียนวิชาความรู้ยังไม่กลับไปสู่เมืองเลย
คงอีกนานแล้วพะยะค่ะถ้าลองไปร่ำเรียนวิชาเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าคนโรงเรียนเนี่ยอีกนานกว่าจะกลับบ้านพ่อผมแก่แล้วไม่รู้จะทักเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุยังเรียนอยู่เลย
อืม จริงเหรอ
เห็นแม่เขาถามพ่อมาเย็น
ถามว่ายังไง
แหมพ่อมึงช่วงนี้ไม่ทำการบ้านเลยนะเนี่ยแกยังเรียนอยู่
อืม
ไร้สาระนะพะยะค่ะก็อยากให้พระองค์
สามโมงตรงเวลา
พะยะค่ะฟาบาท
เข้าเฝ้าเสด็จพ่อจะดีกว่า
พระอาญาเป็นสำคัญ
จะได้ไปทูลต่อ พระเดชพ่อด้วยว่า เรื่องการค้าขายระหว่างต่างประเทศนั้น ที่แผ่นดินของเราดำเนินงานอยู่นั้นลุล่วงไปได้ด้วยดี เกิดเป็นชายจอมเชิงชนไม่ยอมให้คน มาบ่นให้อายมีเลือดมีเนื้อ ดังเสือมีลายใช่จะโง่ งมงายเป็นชายรูปงาม
ตัวจริงเสียงจริงแม่จ๋ายายจ๋าพระเอกเบิร์ดคมคาย ลูกพ่อขุน ตัวจริงครับ ตัวจริงจะเตี้ยตัวปลอมจะสูงสูงครับแม่
ในแผ่นดินไม่สิ้นคนดีแผ่นดินเรานี้ ไม่ใคร มายาม ถึงตัวจะตาย อย่างไรก็ตามขอให้ชื่อลือนามในสนาม วีรชน สวัสดีเจ๊ใหญ่
พินทุมา